แล้วทำไมตัวมันสว่างอยู่ไม่ได้ใครมาฉายไฟใส่ผมนะสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมพี่เหลี่ยมกันอีกครั้งนะ วันนี้เรามาอยู่ใน map horror ที่เขา ว่ากันว่ามัน อาห้าที่สุดแล้วนะผมมันน่ากลัวที่สุดแล้ว ก็อยากรู้เหมือนกันนะผมว่ามันจะสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า จะทำให้ คนที่ตายด้านอย่างผมนั้นสามารถกลัวอีกครั้งได้หรือเปล่า สวัสดีครับคุณลูฟี่ได้ข่าวว่า ตอนล่าสุดในโชว์โหดแล้วเราอะ ตบพี่เสกซะกระเด็นเลยเวน พี่เสกก็ร่างเอาจริงก็โคตรโหดเลยที่เราไปลุยกันเลยดีกว่า หนังสือคืออะไรวะ ควบคุม สร้างล็อบบี้ ควบคุม บทที่1ผู้เล่นเดี่ยว มีฝันร้ายเด้อมันยังไงมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเด เลียนแบบ What เกมนี้มีไฟกระพริบ และ jump scare แจสกรรม กด G เพื่ออะไร ไม่มีอะไรเลยวะ What แล้วต้องไปไหนอะ ไม่บอกอะไรเลยเหรอ มาถึงก็ไปเลยเหรอ ได้ดิ อยากให้มั่วใช่ไหมจะจัดให้ กด G ไม่มีอะไร ฮึบ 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 เข้าไปข้างใน เข้าไม่ได้ เข้าไป ประตูนี้ ล็อกด้วยบางอย่างโอ้โหต้องเข้าจากประตูหลัง บ้าไม่เอาไม่ชอบสายเหลือง ประตูนี้ใช่ไหมประตูหลัง เข้าได้ด้วย เข้า อ๋อ ขอโทษหรือมันเข้าได้ตั้งแต่ประตูหน้าแล้ววะผมไม่ได้เปิด มีบางอย่างแปลกๆไฟมึงเนี่ยกระพริบแปลกๆคุณนึกว่า PS4 กูจะระเบิดมันยิ่งร้องดังๆอยู่ด้วย ไงครับอ๋อเปิดเข้าได้ เข้าแม่งทุกห้องเลย เผื่อมีคนขี้อยู่ สวัสดีครับไม่มี สวัสดีไม่มีไม่มีอันนี้ อ๋อที่ฉี่ ปึ๊บอ๋ออันนี้มันบล็อกไว้ใครเขาเอาอะไรมาบล็อกไว้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรเหลืองๆมานั่ง แล้วผมต้องไปไหนครับเนี่ย นี่พี่ใช้ผมไปไหนเนี่ยให้ผมทำอะไรไหนตอบทำไมไม่มีachievement quest หรืออะไรคำบอกอธิบายอะไรขึ้นเลยวะ แล้วผมมาเล่นผิดเกมวะมันคนละอันหรือเปล่านี่มันอันปลอมหรือเปล่า ค้นหาใต้ต้นไม้โอเค ต้นไม้นี่บอก นี่บอกนี่บอก สูนี่บอก ต้นซากุระ เติบโตได้อย่างไรอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันตัวมันเล็ก เปิด บานไหนได้กูเปิดทุกบาน เปิด เปิด ไม่มี ชาร์จ ฝั่งนี้ล่ะเปิด อยู่ไหน ออกมา ต้องผีร้าย เสียงอะไรวะ เปิด ต้องมีคีย์กุญแจ2อยู่ในห้องนี้ ชัวร์ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเกมไวเกมไวเกมไว เกมไวปุ๊บเก็บกุญแจมา ไปกันต่อ สวัสดีครับ ไป ออก จะออกเร็วๆกุญแจทิ่มหน้าแม่ง เปิด เปิดดิ โอเค ฮึบขึ้นได้ไหมโอเคขึ้นได้เราสีไวโอลีนได้ไหมไม่มีทางลงใต้ดิน ทางสยองขวัญมีทำเป็ดด้วยเอาไปเป่าเล่น เล่นเปียโนได้ไหม ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ไป ไหนดูซิเขามีอะไร ให้เราตกใจบ้างเอา เกิดอะไรขึ้นผมอยู่ไหนเนี่ย ทางอยู่นู่นโอเค แต่ทางอย่างไกลเลยอะหันหลังวิ่งแล้วกันนะ เพื่อความสยองขวัญ จำสแกร์ไงอะทีเนี้ย ทำมาดีจริงเปล่าทำมาดีจริงเปล่า ทำมาดีจริงหรือเปล่าอยากรู้จังเลยไหนจะจำสแกร์ไงอะ ฮะ มีอะไรเมื่อกี้ สงสัยเราคงพลาดไปแล้วช่างหัวมัน เปิดประตู ช่างน่ากลัวได้เป็นภาพปกพอดีเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวถอยมาหน่อย ดูดิ เชี่ยบรรยากาศโคตรดีถ้าดอแม่งทำบรรยากาศอย่างนี้นะ โคตรน่าเล่น เปิดประตู เอาว่ะ เปลี่ยนยุค เราเข้าได้ไหม มันจะเข้าไม่ได้เหรอ ที่นี่เป็นที่ไหนกัน เรามาช่วยโกโจหรือเปล่า แต่ได้ข่าวว่าตอนล่าสุดเขาหลุดออกมาแล้วนี่ เข้าทุกประตูเลยฮึบ ฮึบ ฮึบ เงียบเหงา ว้าว ตกใจหมดเลยครับ ฝั่งนั้นมีอะไรไหม ไม่น่ามีน่าจะต้อง เข้าข้างในหรือเปล่า ตรงนี้ดูดีไหม ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ ตรงประตูเมื่อกี้สวยสุดละ แล้วใคร เขาติดตั้งไฟอะไรของมันวะ ขี้เกียจขนาดนั้นเลยเปิดประตูดิ วัตถุประสงค์ค้นหา อะไรสักอย่าง ในเขาวงกตช่างมาต้องเราลองเดินวนๆดู จะเจออะไรที่มันดีๆ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบทางตันเฮ้ย มีรูป ประตูลับไม่มี ทางนู้นหรือเปล่า มีใครเขาทำเพลงอยู่ด้วยน่ากลัวอยู่นะ ใครที่กลัวนี่น่าจะแบบขนลุกขนชัน ผมชักเริ่มง่วงแล้ว เสียงใครเขาวิ่งเฮ้ยวิ่งเร็วเสียงวิ่งตามตูด ไม่รู้เสียงใครเหมือนกันแต่วิ่งไว้ก่อน อ้าวอย่างนี้ตายนะครับ ไปไหนอะ ตามไฟไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โห โคตรโหดผมให้เรามาหากุญแจแกจุน คุณพบกุญแจแล้ว เอาไปใช้ที่ไหนอะ คุณผู้ชายครับ ผมต้องเอา กด G ไม่มี อะไรทั้งนั้นผมต้องเอากุญแจไปใช้ที่ไหนครับคุณผู้ชาย เราหาทางกลับออกไปก่อนแล้วกันนะผมว่า กุญแจ ต้องใช้กับประตูอะแต่ ประตูไหนอะ อ้าวเหมือนอ้าวโคตรเก่ง ผมว่าในเน่นน่าจะแค่เข้ามาเอากุญแจแต่เพราะว่าเราไม่ได้อ่านมันไม่มีอะไรบอก แต่จะเอาไปใช้ไหนวะ ไม่น่าใช่ ข้างไหนวะ เฮ้ยจ้า เจแม่งทีโพสใส่ผมเลย ฟื้นฟู100 บักเลยเหรอ เหมือนจะให้หากุญแจแล้วก็มีประตูซ่อนอยู่ด้วยเย็ดเข้ เอาเรื่องกระเบื้องร้าว กุญแจ มาสองสามทีมันจะจำทางได้ เอาว่ะ นี่มันสมองอัจฉริยะ เมกาเคเวอร์ประตูลับมันอยู่ไหนวะ ประตูลับ นี่ว่าประตูลับไม่มี ทำไมถึงต้องทำให้ยาก ไม่ตอบ ทางนี้ใช่ไหมที่เจนะมันไล่ผมตอนแรกอะ ปึ๊บ เราโยกเราโยกเราโยก เราโยกก็เราอ้อมเราอ้อมเราปียดามาทางนี้ถ้าเรามาทางนี้อีกทีหนึ่งถ้าเราเลี้ยวอีกทีหนึ่งผมคิดว่าเราน่าจะเจอ เราน่าจะเจอ เจออะไรอ่ะ ทางตันไอ้บ้า ลูฟี่ฮาคินายอ่ะใช้ฮาคิหน่อยดิ เข้ามาดู spoil อ่ะไม่เอาไม่ดู เฮ้ย ในที่สุด โอ้โห โคตรเก่ง ได้ยินเสียงเหมือนมาตามมาหนีก่อนดีกว่า ว้าวไปกันต่อ เอาอยู่ ไอ้เวียตกใจอยู่ๆก็สว่าง แล้วก็ขยันทำทางยาวจริงๆเลย หลอกนู่นหลอกนี่ วิ่ง เห็นไหมเนี่ยมันไกลเนี่ย พอจะถึงเนี่ย โอเค พอร์ตเดิมไม่มีอะไรบ้านลุงมีอะไรไหม ไม่มี แล้วหลังอื่นนะเข้าได้ไหมขอไปสำรวจนะ วัตถุประสงค์สำรวจถ้ำค้นหาประตูโอเค จัดไป ตรงนั้นเอาไว้ก่อนมันเห็นอะไรแวบๆขอดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ต่างกัน งั้นไปฝั่งนู้นก่อน สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล ประตูประตูประตู ประตูประตูประตู ประตู ประตู ไม่ใช่ เดินมาลึกไปแล้วเนี่ย สรุปไปไหนทางฟาร์มไปไหนทางไปวะเนี่ย บ้านหลังนี้เหรอ คิดว่าน่าจะใช่อะ ไม่มีสวัสดีครับ ไม่ใช่ ข้างหลังเจ๊เปล่า ก็ไม่มีเหมือนกัน อะไรของเขาวะ ตรงไหนก็เหมือนทางไปไปหมด หรือมันวนหรือถ้าแม่งวน น่าจะใช่ถ้ำน่าจะวนเป็นวงกลม สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมจะหาประตูได้จากที่ไหนครับรบกวนบอกหน่อยได้ไหมครับ ไม่มีมารยาทกันเลยคนพวกนี้ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย เสียงอะไร อันแน่ฮันแน่ ควรตีน ไปดีกว่า เรามาถูกทางเหรอวะ มันจะถูกได้ยังไงอ่ะ แม่งถูกเฉยเลยเอา ชีวิตเอา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ไงใครจะเอา อันนั้นนะไปดีกว่า ฮึบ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  เฮ้ยอะไรอ่ะ แม่นหยังวะ ไม่รู้เหมือนกัน มีทางลงด้วย ไม่ต้องสำรวจในรูนั้น คนจะอยากลงไปทำไมวะ แล้วใครเขามานอนอยู่ห้องใต้หลังคา ไอ้บ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องสร้างที่หลังอ่ะ ลงไปดิ เหมือนเราจะต้องเข้าไปในโหนี่ฮึบ เอาอีกแล้ว เจอทางแยกอีกแล้ว เอ้ยนี่ไงประตู โอ้โห โคตรมั่วหลุดมาได้ยังไงวะเนี่ย วัตถุประสงค์ หนีออกจากโรงแรม What the hell is this shit man ประตูบานนั้นที่โรงแรมเมื่อกี้ได้อยู่นะเมื่อกี้ได้อยู่นะทำผมตกใจอยู่นะผมบอกแล้วดอกเมื่อกี้เนี่ย ตึ๊ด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 ตื่นวัด วิ่งอย่างเดียวอ่ะโอเคก็ไม่น่ามีอะไร แต่ดอกเมื่อกี้ได้อยู่นะ ทำตัวเด้งเลย ซ้ายแล้วกัน ไม่น่าจะนำโชคเท่าไหร่เอาออกขวาดีกว่า ดองไว้หน่อยนึง มันจะเป็นทางหักศอก ได้อย่างยาวเลยครับผม เดินช้าๆเพื่อความสยองขวัญ วาย โอ้โหมึงดัง <laughs> น่าเกลียดเกินอุ้ยอุ้ยยังดี ยังดีให้เกิดตรงนี้ยังดีให้เกิดตรงนี้โอเคโอเคโอเค แล้วทางนู้นไปไหนอะ จะไปทางเฉยๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าได้เหรอ อ๋อไม่ใช่ถูกแล้ว นึกว่าเขาเข้าออกได้อย่างนี้หลงตายเลยนะ เจ๊นั่นเขากวนตีนผมอะ แม่งดักหัวมุมเลย แล้วต้องไปทางนู้นด้วย เฮ้ยจะพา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 ไม่หันไปดูด้วย จริงก็ตามมา นี่ก็ตามมา ฟึบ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  อุ้ยเสียงใกล้มาก หันไปดูนิดนึงโอเคยังอยู่ตรงนู้น ปุ๊บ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  ลิฟต์น่าจะอยู่แถวเนี้ยผมว่า อย่าตลก อย่าเล่นตลกกับชายอย่าเล่นตลกกับชายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยังอีกบอก โอ้นี่ทางต้องไปเหรอ พอยังลิฟต์ตรงไป แยกแรกซ้ายขวา ซ้ายขวาแล้วตรงยาว แล้ว ซ้ายขวาอีกที แล้วขวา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 หมดเลยไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าซ้ายขวาแรก อ้าวมันทางบังคับนี่หว่า น่าจะซ้ายขวานี่ใช่ไหมแล้วตรงยาว ตรงยาวไปไหนอะเหมือนวิ่งเป็นวงกลมเลย ต้องระวังหัวมุมดีๆนะ ทางที่เราต้องไปอะคือทางตรง ตรงนู้นเลยอะ แม่ย้อยเอ้ย วุ่นวายจริงๆเลยมื้อนี้อะ ที่เราจะต้องอ้อมไปแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ตอนนี้ผมคิดว่าเรากำลัง มุ่งขึ้นข้างบนอยู่นะน่าจะกำลังตรงอยู่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายอีกทีแล้วหาทางขวา เอ้า งานเข้าคุณผู้ชม ทางขวาไม่มีจริง แล้วยากไปไหนวะ อ๋อทางที่เราไปเมื่อกี้ไม่เป็นทาง <laughs> โอ้โหเราเลยทางเลี้ยวซ้ายไปนี่หว่า ถ้าเกิดเราเจอทางตรงปุ๊บสองแยกแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายในแยกที่สองแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งโอเค ถูกทางปะวะ งานเข้าอีกแล้วกู เฮ้ย มันปิดไฟได้ไหม กด F ปิดไฟได้ไหมไม่ได้ด้วย หรือกด E ไม่ได้ด้วยมันน่าจะไปทางเนี้ยผมว่า เลี้ยวซ้ายที่นี่ แล้วเรา หาทางขึ้นไปข้างบน เราดองไว้หน่อยแล้วกัน ไม่ดองแล้ววิ่งเลยแล้วกัน ถ้ามีทางเลี้ยวซ้ายอีกทีจะดีมากเลย โอเค สัมผัสได้ว่าเราใกล้ถึงแล้วเราต้องหาทางขวา หาขวาแล้วขึ้นขวาแล้วขึ้นอย่างเดียว ขึ้นเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> นี้เจ๊แกก็ขึ้นเหมือนกันขึ้นไปบนเพดานเลย ผมมา ชัวร์ ชัวร์ ชัวร์ป้าบโอ้โหไอ้เหี้ยสุดยอดสมอง จำได้ยังไงครับเนี่ย เอาว่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ไหน มันเกิดอะไรขึ้นประตูนี้ฉันรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างน่ากลัวออกปะ แล้วไงต่อ อ้าว จบครับผม จุดจบของบทที่1เอาว่ะ ผมโหดไหมคุณผู้ชม ผมโหดไหมโซโล่จบภายใน41นาที อะไรอะปลานะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้กับเกม Mimic ในบทที่1ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้นะผมไม่คิดว่าจะเล่นจบนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สมความล่ำลือจริงๆแต่สำหรับผมก็ ยังไม่เท่าไหร่นะมีอยู่แค่ช็อตเดียวที่ทำให้ผมตกใจได้นิดนึงก็คือช็อตที่แม่ง คลานมาจากข้างบนน่ะนึกว่าจะเป็นJPG แปะอย่างเดียว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็อย่าหมกอยู่ในหน้าจอมากเกินไปครับผมออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับ ไปครับไปแยกย้าย บ้านใครบ้านมัน